คลิปนี้จะสอนวิธีการล็อกอินพอร์ตจริงนั่นเองนะคะสำหรับ iOS หรือว่า iPhone นั่นเองนะ ก็เข้ามาที่แอป mt4 นะคะ แล้วมากดตรงคำว่าการตั้งค่าด้านล่างมุมขวาเห็นไหมคะ ตรงนี้ กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดไปที่คำว่าบัญชีใหม่ รูปคนบวกสีเขียวเห็นไหมคะ อ่า กดลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้วนะคะ กดไปแล้วให้กดที่ใส่ชื่อบริษัทหรือเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์หา Lion Broker เลย L I O N B R O K อ่า เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ อ่ะ พอเราพิมพ์แบบนี้เสร็จก็จะขึ้นมา สาม ตัวนะคะ ให้เราเลือก Lion Broker Limited Live อันที่ สาม อันสุดท้ายนะคะ ให้เลือกอันนี้เท่านั้นนะ กดไปเลยนะคะ Lion Broker Limited Live กดเสร็จแล้วนะคะ บรรทัดแรกใส่ชื่อการลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เอาตัวเลข Account ที่ทางโบรกให้เรามานะคะ ใส่ลงไปได้เลย ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็นรหัสที่เป็น Trading Password นั่นเองนะคะ เอา Trading Password มาใส่นะ อ่า ก็ใส่ให้เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วกดบันทึกรหัสผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาเข้าพอร์ตอีกรอบหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาล็อกอินใหม่อีกรอบนะคะ อ่ะ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วให้กดลงชื่อเข้าใช้ด้านมุมบนขวานะคะ พอเรากดลงชื่อเข้าใช้เสร็จ มันก็จะล็อกอินพอร์ตจริงให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ